ต่อไปหน้าที่ 46 ค่ะ หน้าที่ 46 นะคะ เขาให้เรา เติมคำ เดี๋ยวเด็กๆอ่านโจทย์ตามคุณครูนะคะ เติมคำ ในช่องว่าง แล้วฝึกอ่าน บทอาขยาน บทอาขยานที่คุณครูได้พาเด็กๆอ่านไปเมื่อสักครู่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องแมวเหมียวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแมวเหมียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดตรงนี้กันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆดูนะคะ ในบทเด็กๆก็สามารถดูในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 62 ประกอบได้เลยนะคะ เราจะรู้ทันทีเลยว่าจะต้องนำคำไหนมาเติมนะคะดูนะคะ แมวเอ๋ยจุดจุดจุดแมวเอ๋ยต้องเติมคำว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ แมวเหมียว เราเขียนคำว่าแมวลงไป แมวเอ๋ย แมวเหมียว คุณครูเขียนคำว่าแมวกับคำว่าเหมียวติดกันไปเลยนะ แมวเอ๋ย แมวเหมียวนะคะ แมวเอ๋ยแมวเหมียว จุดจุดจุดประเปรียวเป็นนักหนา ประเปียวข้างหน้าประเปียวเติมคำว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ รูปร่าง รออูปอรูป รออางอรางไม้เอกร่าง รูปร่างลืมเติมสระอู รออูปอรูป รออางอรางไม้เอกร่าง รูปร่าง รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา จุดจุดจุดเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา อะไรคะ เรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา คำไหนต้องอยู่ข้างหน้าคำว่าเรียกค่ะ คำว่าร้องค่ะ ร้องเรียกเหมียวเหมียวนะคะ เด็กๆเติมคำว่าร้องลงไปนะ รอองอรองไม้โทร้อง ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา ต่อไปนะคะ บรรทัดนี้นะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ เคล้าแข้งเคล้าขาหน้าจุดๆๆหน้าอะไรคะ หน้าเอ็นดู เราเติมคำว่าเอ็นดูลงไปนะคะอเอนอเอ็นนะ เอ็นดูนะคะ ดูในหน้าที่64ขออภัยค่ะ ดูในหน้าที่ 62 ประกอบได้เลยนะคะ ต่อไปรู้จักเอาจุดๆๆเข้าต่อตั้ง เอาอะไรเข้าต่อตั้งคะ ถูกต้อง เอารักเข้าต่อตั้ง รออะกอรัก เห็นไหมคะ รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ต่อไปค่ะ ค่ำค่ำซ้ำนั่งจุดจุดจุดหนู นั่งอะไรหนูคะ นั่งระวังหนู รออะระวออะงอวัง นั่งระวังหนูนะคะค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู ต่อไปค่ะ ควรนับว่ามันจุดจุดจุดมันทำไมคะ มันกตัญญู เติมคำว่ากตัญญู นะคะ ควรนับว่ามันกตัญญู เติมคำว่ากตัญญูลงไปนะคะ ต่อไป พอดูจุดจุดไว้ใส่ใจเอ่ย พอดูอะไรคะ พอดูอย่างนะคะอ ยออางอยางไม้เอกอย่างเห็นไหมคะเด็กๆ เสร็จแล้วนะหน้าที่ 46 ถ้าใครไม่ทันนะคะ สามารถดูเนื้อเรื่องในหน้าที่ 62 แล้วนำคำมาเติมได้นะคะ